ตอนนี้มีพี่น้องกลุ่มหนึ่งนะครับก็ตั้งกลุ่มขึ้นมา ก็คุยกันเช้าเย็นเช้าเย็นผมรู้สึกประทับใจและคิดว่าไม่ใช่เฉพาะกลุ่มนี้นะครับตอนนี้มีหลายกลุ่มผมฟังตั้งแต่ธรรมะตอนเช้าฟังธรรมพ่อครูโรงเรียนของหนูบ้านราชทะเลธรรมและอีกหลายที่ที่เราอาจจะได้ไม่มีข้อมูลซึ่งตรงนี้แหละผมรู้สึกประทับใจในธรรมะ พ่อครูได้มา นำมามาขยายผล เป็นพืชพันธุ์แห่งจิตวิญญาณให้เราได้ภาคเพียรปฏิบัติต่อไปครับก็มีข้อมูลจะเล่าสู่ฟังประมาณนี้ครับขอบคุณครับ
สาธุสมัยก่อนชาวโศกเขาไม่มีสื่อสารพวกนี้เวลา ชาวโศก จะตั้งหมู่กลุ่มอะไรพวกนี้ก็จะมีคนที่เขาไปตั้งกลุ่มย่อยๆ บางคนก็มีคนสองคนบ้างแล้วก็นิมนต์สมณติกมาศไปอย่างเงี้ยก็ให้เกิดกลุ่มกลุ่มปราการอโศก กลุ่ม แก่นอโศกกลุ่มเลไลอโศกอะไรพวกนี้บางที่ก่อกลุ่มแล้วก็เกิดเป็นอะไรแบบความเจริญขึ้นก็เกิดเป็นอวสถานต่างๆขึ้นมา อันนี้อะไรนะในไลน์ในซูมเนาะ <laughs> ก็คุยกันหลายกลุ่ม <laughs> เอาก็มีความเจริญขึ้นเพราะว่ามันถ้าเป็นธรรมะที่เป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นทิศทางเดียวกันเป็นเอเสวะมัคโคนัตถันโยเนี่ยไปสู่ทิศทางเดียวกันมันก็จะเกิดสภาพลดกิเลสเหมือนกันแต่ถ้าธรรมะนั้นเป็นไปเพื่อเพิ่มอัตตาตัวตน <laughs> กลุ่มนั้นก็จะไปไม่รอดเหมือนกลุ่มที่ชาวโศกเขาตั้งอ่ะบางกลุ่มเนี่ยตั้งขึ้นมาแล้วก็ทะเลาะกัน ตั้งตั้งตนเป็นใหญ่แข่งกันอยู่นั่นแหละในกลุ่มอะไรเงี้ยสุดท้ายกลุ่มนั้นก็ไปไม่รอดนะก็ก็มันก็จะมีลักษณะอย่างนี้คัดเลือกไปสุดท้ายจะมารวมกันเป็นเครือแห่ มีการสอดประสานกันอย่าง เรียกทำความเจริญไม่ใช่ว่าเอามารวมกันเป็นที่กระจุกเดียว นะแต่มีการกระจายแล้วก็มีการเสริมประสานกัน